ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว โลกที่ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เสมอ ยังมีบางสิ่งที่ควรค่าแก่การหวงแหน ธรรมชาติคือหัวใจของโลกใบนี้ ป่าไม้ที่มอบชีวิต ท้องทะเลที่โอบอุ้มความหลากหลาย และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่ร่วมสร้างสมดุลอันแยบยล ด้วยความตระหนักถึงคุณูปการของบุคคลผู้มุ่งมั่นอุทิศตน เพื่อปกปักสิ่งแวดล้อมและรักษาหัวใจของผืนแผ่นดิน สมาคมอุทยานแห่งชาติจึงได้จัดมอบรางวัลกิติวนาคุณขึ้นเป็นปีที่สอง เพื่อเชิดชูเกียรติแด่บุคคล ผู้เป็นทั้งต้นแบบ แรงบันดาลใจ และผู้จุดประกายการเปลี่ยนแปลงเพื่อธรรมชาติ รางวัลนี้ไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ แต่คือตัวแทนของคำขอบคุณจากใจพี่น้องชาวไทย แด่ผู้ที่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อความยั่งยืนของผืนป่า สัตว์ป่า และท้องทะเล รางวัลกิติวนาคุณ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์วราวุธ สุธีธร นักธรณีวิทยา และนักบรรพชีวินวิทยาชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ผู้ค้นพบเสียงของอดีตกว่า หนึ่งร้อย ล้านปี ผู้เชื่อมโลกของฟอสซิลกับหัวใจของผู้คน ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีแห่งการทำงาน ดอกเตอร์วราวุธได้บุกเบิกการสำรวจ และค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์ถึง สิบหก ชนิด รวมถึงสยามโมไทรันนัส อีสานเอนซิส บรรพบุรุษของไทแรนโนซอร์ นามสกุลของท่านยังได้รับเกียรติให้อยู่ในชื่อวิทยาศาสตร์ของสยามโมซอรัส สุธีธรนิ และผลงานของท่านได้นำไปสู่การตั้งพิพิธภัณฑ์สิรินธรที่กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ระดับนานาชาติ ดอกเตอร์วราวุธไม่เพียงค้นพบอดีต แต่ยังปลุกชีวิตให้กับประวัติศาสตร์ของผืนป่า ให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าใจว่าทุกก้อนหินล้วนมีเรื่องราว และทุกแผ่นดินล้วนมีชีวิตเช่นเดียวกัน ในขณะที่บางท่านปลุกเสียงจากอดีต ยังมีอีกหลายคนที่กำลังจุดแสงให้กับอนาคต ด้วยแรงกายแรงใจ และหัวใจที่ไม่ยอมละทิ้งธรรมชาติ และนี่คือผู้ได้รับรางวัลนักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณดวงดาวสุวรรณรังสี นักเขียนและช่างภาพสารคดีผู้มากฝีมือ เธอใช้ภาพถ่ายและถ้อยคำ ปลุกหัวใจให้ผู้คนหันมารักธรรมชาติ จากอนุสารอสท สู่ Nature Explorer เธอใช้ศิลปะสื่อสารการอนุรักษ์อย่างงดงามและยั่งยืน คุณวิชยุทธ ลิมังกูลบุญยเนตร หรือวิชเดอะแมวน้ำ นักสื่อสารธรรมชาติ ผู้เชื่อมโลกวิชาการที่ซับซ้อนกับหัวใจของผู้คน เขาเปลี่ยนภาษาทางทะเลให้เข้าใจง่าย สร้างแรงกระเพื่อมใหม่ให้กับการอนุรักษ์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป คุณเมธาวีจึงเจริญดี นักวิทยาศาสตร์ทางทะเล ผู้เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น เธอคือผู้มอบเสียงให้กับฉลาม สัตว์ผู้ล่าในสายตาคนทั่วไป กลายเป็นผู้พิทักษ์ระบบนิเวศทางทะเล การวิจัยของเธอจุดประกายให้คนไทยหันมาปกป้องสมดุลใต้ผืนน้ำด้วยหัวใจที่เปิดกว้างขึ้นมากยิ่งกว่าเดิม ทั้งสี่ท่าน แม้จะเป็นผู้เดินคนละเส้นทาง แต่มีหัวใจเดียวกัน หัวใจที่เชื่อว่าธรรมชาติอันล้ำค่าควรได้รับการปกป้องด้วยความรัก ความรู้ และความกล้าหาญ และนี่คือรางวัลแทนคำขอบคุณอันยิ่งใหญ่จากหัวใจของคนไทยทุกคน